แน่นอนค่ะว่า แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นก็คือกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ แน่นอนค่ะว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เพศหญิงและเพศชาย ยังมีพวกเรากลุ่ม แอล จี บี ที คิว และมีความสามารถไม่ได้น้อยไปกว่าชายจริงหรือว่าหญิงแท้เลย นี่เลยค่ะ คือคำว่า แอล จี บี ที คิว นั่นก็คือเพศทางเลือกที่มีความสามารถเฉกเช่นน้องแก้มที่มายืนบนเวทีแห่งนี้ เพื่อเป็นทูตทางวัฒนธรรมของประเพณีการจุดไฟตูมกาของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ขอบพระคุณค่ะ
เพศทางเลือกครับ เชิญตอบครับ
ค่ะสำหรับเพศทางเลือกแล้วนะคะ เป็นเพศที่สร้างความสุขสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ เพราะเพศทางเลือกคือเพศแห่งความสุขขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับหมวยนึ่งข้าวนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆ หวดบ้านเรานี่แหละค่ะ เป็นเครื่องจักสานของพ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งแต้นะคะ ที่นิยมทำเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะเป๊กกี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆ เหล่านี้นะคะ ให้ออกสู่สายตาของชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบครับ
ผู้ชายและผู้หญิงเป็นบรรทัดฐานสังคมที่มีเพียงสองเพศ แต่ในปัจจุบันค่ะเราไม่ได้มีแค่สองเพศ เรามีกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศที่สรรสร้างและสร้างโลกของเราให้มีสีสันอย่างมากยิ่งขึ้น ทุกท่านคะ เพศไม่ได้มีแค่สองเหมือนข้าวของที่ไม่ได้มีแค่สีฟ้ากับสีชมพูขอบคุณค่ะ
ในศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าเป็นการยึดเหนี่ยวผู้คนเข้าด้วยกัน ศาสนาพุทธเป็นการนำทางคนให้ไปในทางที่ดีขึ้น As a human people, I believe that people which have religions could lead them to a goodness. Thank you. ขอบคุณค่ะ